สาวครวญจากสวนแตงนะครับ อันเดียวกันครับ กับเป็นต้นฉบับของน้ำอ้อยพรวิเชียรร้องเอาไว้นะครับ เชิญดนตรีมาครับดนตรีพร้อมยังครับ กับเดี๋ยวนักร้องที่มาถึงนะครับลงคิวที่น้องพรนะครับพี่น้องพร
ขอบคุณคุณสุรชาติสมบัติเจริญ
เห็นสวนแตงกรอบแดงเป็นเทา โอ้ อกสาวปวดร้าวหวั่นไหว หนาวมาเยือนเหมือนเตือนใจหนัก ว่ารักสลายพี่จากน้องไป หลายปี นี่ก็หนาวอีกคราวแล้วหนอ พอหนุ่มฟ้า อย่ามัวรอ รี ไรคนอื่นเขาชื่นเขาช่ำตลอดปี รักหรือดีรักเรา พี่จะฟังหน่อย น้ำอ้อยครวญเพลงบรรเลงรักเก่า สวนแตงบ้านเรา ซบเศร้า ลมหนาวกระหน่ำดินแยกระแหง หน้าแล้ง ไรแตงไม่มีคนทำหนาวใจ หนาวกายพลอยซ้ำพี่เอ๋ยใจดำลืมคำมั่นสัญญา น้องคงหนาวอีกคราวใช่ไหม พี่จึงไม่กลับคืนบ้านนา สาวสวนแต่งสิ้นแรงทำไร อาลัยหา โอ้พี่จ๋ากลับมาอย่าลืม น้องคงหนาวอีกคราวใช่ไหม พี่จึงไม่กลับคืนบ้านนา สาวสวนแตงสิ้นแรงทำไร อาลัยหา โอ้พี่จ๋ากลับมา อย่าลืม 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 ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากลูกครับน้องแนนมาริสาหนึ่งเพลงนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนักร้องสาวดาวรุ่งของวงสัญญาพรนารายณ์ไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ หนุ่มสุริยันเสียงทองนะครับเชิญเลยครับ ครับผมเชิญเลยนะครับคนละหนึ่งเพลงนะครับเชิญเลยครับ ขอบคุณสุรชาติสมบัติเจริญนะครับนักร้อง ทายาทของครูสุรพลสมบัติเจริญนะครับท่านมาร่วมงาน ของสัญญาพรนารายณ์ด้วยนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวสักครู่จะได้พบกับสุรชาติสมบัติเจริญนะครับ เพลง น้องรักอกหักใช่ไหมนักร้องอกหักใช่เปล่าครับผม เอาตะกี้คุณแอนว่าอะไร